สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปไอคอนสยามเขตคลองสานทอดพระเนตรงานคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ 26 บริษัทไอคอนสยามจำกัดในเครือสยามพิวัตรกรุ๊ปร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนและบริษัทเฟรเซอร์พร็อพเพอร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 ตุลาคม 2566 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย งานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดแรงบันดาลใจเพื่อสืบสานพระราชปณิธานและส่งต่อแรงบันดาลใจในการน้อมนำคำสอนของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่ามาเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิต นิทรรศการมี 4 โซนได้แก่โซนที่ 1 แม่เล่าให้ฟังแสดงพระราชประวัติของสมเด็จย่าจากหนังสือแม่เล่าให้ฟังและสายสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวมหิดล โซนที่ 2 แม่ของลูกๆแสดงพระราชจริยวัตรอันเรียบง่ายในการอภิบาลและอบรมเลี้ยงดูพระโอรสธิดาทั้ง 3 พระองค์ โซนที่ 3 สานต่องานของแม่ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสานต่อพระราชปณิธานทรงงานในมูลนิธิต่างๆและโซนที่ 4 คือบุคคลสำคัญของโลกแสดงพระกิตติคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการของมูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแสดงเทคโนโลยีที่มูลนิธินำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการต้านภัยมะเร็งเต้านม ในงานยังมีจำหน่ายหนังสือพระนิพนธ์แม่เล่าให้ฟังเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์แสงหนึ่งคือรุ้งงามนิทานสำหรับเด็กและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงอาทิคาเฟ่ดอยตุงสินค้าหัตถกรรมและสินค้าเกษตรจากร้านดอยตุงไลฟ์สไตล์รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารจากครัวตำหนัก วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย และมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณหอประชุมที่ว่าการอำเภอบางไทร ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ กับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบ้านแป้งอำเภอบางไทร3ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งเชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั้ง3ระยะไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อให้แต่ละหน่วยงานน้อมนำไปปรับใช้เพื่อให้การช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากสภาวะฝนตกในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประกอบกับเป็นทุ่งรับน้ำในฤดูฝนและช่วงฤดูน้ำหลากของแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยาและต้องรับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาทำให้เกิดน้ำไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนราษฎรนอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำและลุ่มน้ำถนนพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายใน9อำเภอ70ตำบล382หมู่บ้านและประชาชนเดือดร้อน 13,323 ครัวเรือน ส่วนที่ศาลาการเปรียญวัดอรุณรังสีอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,500 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยและมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครนายก โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จำนวน 5 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดนครนายกได้เกิดฝนตกสะสมและตกหนักในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 29 กันยายน 2566 และตกในพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ประกอบกับต้องรับการระบายน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำในเขตรอยต่ออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทำให้เกิดน้ำสะสมรอการระบายจึงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันส่งผลทำให้บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมแม่น้ำและลุ่มน้ำถนนพื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายใน 4 อำเภอ 30 ตำบล 209 หมู่บ้าน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วโดยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นการเร่งด่วนด้วยแล้ว ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีร่วมประชุมและรับฟังการเกิดอุทกภัยและการแก้ไขปัญหาการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,500 ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ และลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลบางพลวงจำนวน 7 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและมีความยากลำบากในการเดินทางเข้าออกราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2566 และขยายวงกว้างขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ้านสร้างซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเป็นสาเหตุให้มีมวลน้ำจำนวนมากรอการระบายส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งทำให้บ้านเรือนราษฎรถนนพื้นที่การเกษตรบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำได้รับความเสียหายและส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของราษฎรในพื้นที่ 7 อำเภอ 29 ตำบล 160 หมู่บ้าน 1 เทศบาล 4 ชุมชน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบกว่า 6,000 ครัวเรือน ทั้งนี้องคมนตรีได้ให้แนวทางในการแก้ไขและขอบคุณส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนที่ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วนต่อไปด้วยแล้ว วันนี้นายประกรณ์สุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านป่าคาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวเด็ก187ตัวถุงพระราชทานจำนวน165ถุงสร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา จากนั้นรับฟังสรุปผลการดำเนินงานของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริขึ้นณบ้านป่าคาในปี 2551 เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพที่มั่นคงทำเกษตรแบบไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและสร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องจากทรงทราบว่าบ้านป่าคาเป็นพื้นที่ชายขอบและทุรกันดารมีปัญหาทั้งความยากจนการทำลายทรัพยากรป่าไม้ปัญหายาเสพติดและการค้ามนุษย์ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและการพัฒนาประเทศปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินโครงการมากกว่า 16,000 ไร่ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำขาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริเมื่อปี 2536 ให้พิจารณาจัดสร้างขึ้นเพื่อใจเป็นที่เก็บกักน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรตำบลคลองลานพัฒนาทำการเกษตรในฤดูฝนได้ประมาณ 3,500 ไร่และในฤดูแล้งประมาณ 350 ไร่ และเมื่อมีการก่อสร้างระบบส่งน้ำจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้นทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนตุลาคม 2566 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวงที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยรูปแบบการทำงานต่อยอดสู่เป้าหมายการสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืนตามพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อสืบสานรักษารูปแบบการทำงานแบบโครงการหลวงตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิ่งสำคัญคือการสอบประสานการทำงานในพื้นที่สถานีเกษตรหลวงและศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 39 แห่งใน 7 จังหวัดภาคเหนือระหว่างนักวิจัยนักส่งเสริมของมูลนิธิโครงการหลวงและหน่วยงานร่วมบูรณาการ 27 หน่วยงาน ปัจจุบันราษฎรในพื้นที่โครงการหลวง 39 แห่งมีปัจจัยพื้นฐานเหมาะสมแก่การดำรงชีพมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเฉลี่ยปีละกว่า 188,000 บาทเกษตรกรร้อยละ 80 มีรายได้สูงกว่าเส้นความยากจน สำหรับปีงบประมาณ 2567 มูลนิธิโครงการหลวงมีเป้าหมายเปิดตัวเป็นศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาพื้นที่สูงที่สร้างประโยชน์ทั้งแก่ชาวเขาชาวเราและชาวโลก โดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยซึ่งนำรูปแบบโครงการหลวงโมเดลเข้าไปพัฒนาส่งเสริมเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ